ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอินะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 5 นะครับผมวันศุกร์ที่ 5เดี๋ยวมาฟังการวิเคราะห์นิเคอิเช้ากันนะครับนิเคอิเปิดเช้าเดี๋ยวรันเลขเหลือก่อนนะครับเลขเหลือจดไว้นะครับเพราะว่าให้ตาม ให้ไม่ถึงไม่ให้ตามหมายถึงว่าสามารถถ้าใครชอบเลขเหลือนะครับ เช้าเหลือที่ยังไม่มานะครับเช้ายังไม่มา038ครับบ่ายนะครับ268นะครับถ้าใครมาแคปอย่างเดียวคงไม่รู้ละว่ามันคืออะไร <laughs> โอเคนะครับเช้าบ่ายผมรันไปแล้วนะเลขเหลือนะเลขเหลือดียังไงอาจจะมาหมดเลยก็ได้นะครับ นี่คืออีเปิดเช้านะครับ548เปิดลบนะครับ548ลบ63ครับลบเยอะเหมือนกันครับลบไป400-500 จุดอะคงไม่ขึ้นไปบวกแล้วโอเคนะครับ อันนี้มีตัวแปรนึงนะครับก็คืออันนี้เป็นกลุ่มเลขคู่นะครับขาด0กับ2ขาด0 2นะครับก็ดียังไงก็คือท่านสามารถเอาไปวินกับเด่นที่ท่านมีได้นะครับโอเคนะครับเช้านี้สำหรับตัวผมผมชอบ1ครับ0ท้าย1ท้าย0ท้าย0ท้าย1นะครับ เจาะครับไอ้ฝันไปก่อนครับ1ครับชอบ1ครับ โอเคเจาะครับ0 1เดี๋ยวผมเจาะไว้ไหนแบบนึง บางครั้งคิดไหล หน้าจัดครับโอเค51 61 71 81แล้วก็91ครับโอเคครับหลักร้อยใส่0ครับ ครับนี่แค่อีกประมาณนี้ถ้าถามว่าชอบชุดไหน ชอบ ในเมื่อชอบ1 1 0ชุดนึงนะท่านไปจับเอาได้เลยท่านไปจับตามตารางได้นะครับ10ชอบอยู่3คู่ครับ10 71 91ครับชอบอยู่3คู่ ไงท่านลองไปจับ ตามตารางได้นะครับตามตารางได้ ถ้าไม่ชอบ1ผม ท่านก็เอา0ไปวินแทนครับก็เป็น0 5 0 6 0 7 0 8 0 9เข้าใจนะครับ0 5 0 6 0 7 0 8 0 9ประมาณนี้ถ้ากรณีไม่ชอบเด่น1ผมแต่ผมว่า10นี่เช้านี้อาจจะมา อย่างน้อย1ตัวครับอย่างน้อย1ตัวผมว่านะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเลขเหลือ038มาก็ต้องขออภัยนะครับต้องขออภัย ท้ายสุดท้ายสำหรับจะรอบสุดท้ายแล้ว2รอบสุดท้ายแล้วงั้นก็ขอ ฝากผลงานไว้สักหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> จะได้มีทุนกันนะครับจะได้มีทุนกัน โอเคนะครับประมาณนี้ครับนี่คืออีเช้านะครับไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้แล้วเพราะว่า ลบเยอะแล้วคงไม่ไปบวกแล้ว0100ผมชอบที่ถ้าใครไม่เลือกมากก็จัดไปครับวิ่งรูด1นะครับวิ่งรูด1โอเคนะครับประมาณนี้ครับแล้วเรามาลุ้นกันตอน 9:30 น.นะครับ ขอให้รวยทุกท่านครับจากช่องอาร์ตนิเคอิครับอย่าลืมนะครับเลขที่ผมรันไว้ เลขเหลือเช้าเหลือบ่ายท่านสามารถใส่วินเด่นของท่านได้นะครับผมจะไม่บ่ายผมจะไม่รันเลขเหลือให้ดูนะครับท่านต้องจดของท่านเองถ้าท่านใดมาฟังมาแค่เพียงเดียวจะไม่รู้นะเพราะผมเขียนและลบเขียนและลบโอเคนะครับขอให้รวยทุกท่าน ขอบคุณมากครับ